พี่น้องบัดนี้ผมจะพาไปเอา ม้วน แล้วม้วนสายน้ำ หยดครับ ที่เก็บไว้แล้วงวดก่อนครับ เก็บออกจาก ป่าโคตรป่านี่แหละครับนี่ ถ้าเก็บแล้วก็เอามา ใส่โฮมไว้ครับ เครื่องเก็บ มันบ่เป็นเครื่องเก็บครับสิ่งประดิษฐ์เครื่องสิ่ง ประดิษฐ์คิดค้นครับ คิดค้นขึ้นมาเพื่อเอาไปเก็บน้ำหยดครับ ไปบัดนี้พี่น้อง ผมสิพาไปเก็บสายน้ำหยดครับ ครับ ผมก็ เก็บมาได้สี่ห้าหกสายแล้วครับ อันบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ตอนหมุนบ่มีผู้จับกล้องให้ครับ นี่ครับคือ ขั้นตอนการเก็บครับ เก็บทีละเส้นครับ เก็บแล้วก็เอามาซ้อนกันแล้วก็หมุนครับนี่หมุนครับนี่ หมุนตัวต้องใส่มือหนึ่งจับเพื่อเลี้ยงให้มันเป็นระเบียบ ครับ ไว้ผู้จับให้นะครับเนาะ <coughs> นี่แหละครับวิธีการคือ สร้างกรงล้อขึ้นมา เป็นไอเดียครับ เก็บสายสัญหาไปม้วนม้วนม้วนไว้กะ มันสิหัวสิหยังล่ะครับต้องเก็บให้เป็นระเบียบ เราก็จะได้ใส่ หลายๆเทีย นะครับเนาะ ครับ ครับดึงขึ้นมาแล้วครับ ดึงขึ้นมาให้ย้ายมันอยู่ใต้หญ้า มันสิได้ เก็บง่ายครับผม นี่ครับ ดึงขึ้นมาข้างไว้ทั้งหญ้าซะก่อน <coughs> ครับ เวลานะครับก็ม้วนเอาครับได้เวลา แน่หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ มันซื้อก็หลายตังค์นะครับเราเก็บกะ เราเก็บไว้ใส่กะเออ ได้สามงวดสี่งวดก็ยังดีนะครับเนาะ เป็นปลาข้าวโพดครับยังบ่ทันเก็บ สายยางยังคาอยู่ เก็บแต่ปลาบังโม่นี่แหละครับ มัน เหมือนหน่วยแล้วครับยังแต่ หน่วยหน่อย จงไว้เก็บกินครับผม ไปเก็บสายยางต่อกันครับ ก็ บ่ได้เห็นขั้นตอนการม้วนหรอกครับเพราะว่ามัน มือเดียวครับ <laughs> เพราะท่านได้พัฒนาไปไกล ถ้ามีขาตั้งกล้องก็ พี่น้องก็สิได้เบิ่งตอนม้วนตอนเก็บครับ คือ ม้วนใน อย่าให้มีช่องว่างนะครับถ้ามีช่องว่างแม่งเขาไปกัดนะครับม้วน ม้วนให้ เก็บแก็บกันครับ อันนี้มันย่นแน่แล้วเนาะใส่มาเบิดเอาไปทิ้งไว้ก็ย่น นี่นะครับการ เก็บสายนะครับเนาะ มันเป็น อันนี้มันขอต่อครับผม เก็บขอต่อก่อนโอ้ยสายซื้อมาไว้โดนครับผม ก็ ซื้อมาไว้โดนกะ บ่ได้ใส่กะหัวครับ พอตัดใส่กะ ว้าวถึงมุนเอเล่ครับ คือ เนี่ยต่อมาต่อเบิด เป็นรอยครับ <laughs> บ่เข้าท่าครับซื้อมาไว้นั้นโดน เอาบ่ได้ใส่ของหัวคือกันครับ นี่น้ำยางครับ อ่า มันเบิดกันก็ไปหา ทำไมมาต้อยครับเนี่ย ตอนที่ พับกันทีแหละครับมันจังได้ สวยงามพับที่ยาวๆจังหน่อยนะครับเนาะ ง่ายๆครับ อัน เนี้ยเย็บสายนี่ก็ เฮ็ดเฮ็ดขึ้นมาเองแหละครับ จักสิดีหรือบ่ดีก็บ่ฮู้ครับ หมู่บางคนเพิ่นก็อาจสิเฮ็ดดีกว่านี้ครับผมก็เฮ็ดพอใช้ได้นะครับเนาะ เฮ็ดดีเฮ็ดงามก็ นี่ นี่นะพี่น้อง เก็บใจบ่ค่อยนั่นปานใดครับบ่ค่อยเนียนปานใด อืม หมู่เพิ่นมาเก็บซอย หมู่เพิ่นมาดึงซอยนะครับดึงบ่ค่อยเนียนปานใดมันก็ มันพับมันก็ ล่มไหลล่มบ่ออกเนาะครับเนาะ ลมมันขาด ตอนหลายขั้นตอนครับอยากให้มันดีตรง ดึงสายตรงๆไล่ น้ำล่มจังแล่นออกครับผม นี่นะครับ ค่อยเฮ็ดไป เวลาจักหน่อยนะครับเนาะ ท่านก็ ถือว่าได้ดี บิดออกครับน้ำมันจะไหลออก เฮ็ดอยู่สิแหละครับ <laughs> ให้เพิ่น เป็นตากล้องให้ เก็บสายยาง สายยางน้ำหยด <laughs> หลานถาม เดินหลอด ถามมาเฮ็ดหยังเพิ่นว่า สร้างประปาโอ้แม่นสร้าง สร้างจอน้ำบาดาล เดินหลอด นะครับเนาะ ดึงออก ผู้ดึงดึง ให้มันพับนะครับเนาะแต่ธรรมดาไม่ยาก ครับ คลิปนี้ก็จบตัวนี้นะครับเนาะแล้วพอดีครับผม